สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อข้อความสำคัญจากคัมภีร์ al-QURAN นะคะ ที่พูดถึงเรื่องผลของการกระทำบางอย่าง โดยเฉพาะการเอ่อนินทาว่าร้ายคนอื่น แล้วก็การยึดติดกับทรัพย์สินมากๆค่ะ
ครับ เราจะดูกันที่บท al-HUMAZAH ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ ตั้งแต่โองการหนึ่งถึงเก้า
ใช่เลยค่ะ เป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจแก่นของคำเตือนในบทนี้นะคะ ว่าด้วยเรื่องเอ่อความวิบัติหรือว่าผลที่จะเกิดกับคนที่มีพฤติกรรมแบบเหน็บแนม นินทา แล้วก็พวกที่สะสมสมบัติจนคิดว่าเอ่อมันจะทำให้ตัวเองอยู่ไปได้ตลอด
ครับผม ซึ่งเปิดมาโองการแรกนี่ก็เอ่อเรียกว่าแรงเลยทีเดียว
ค่ะ วิบัติจงมีแด่ทุกผู้นินทาว่าร้ายและผู้เยาะเย้ยผู้อื่นคำว่าวิบัติหรือที่ในภาษาอาหรับว่าวัยรุนเนี่ยความหมายมันประมาณไหนคะ
ครับคำว่าวัยรุนนี้ก็คือเป็นคำที่สื่อถึงความหายนะ ความพินาศ หรือความพิบัติอย่างรุนแรงเลยครับ เป็นเหมือนคำประกาศถึงชะตากรรมที่ไม่ดีเลย
อือหือ
สำหรับใครก็สำหรับฮูมาซะกับลูมาซะที่กล่าวถึงในโองการนี้แหละครับ
แล้วสองคำนี้ฮูมาซะกับลูมาซะมันต่างกันยังไงหรือหมายถึงอะไรคะ
ครับ คือฮูมาซะเนี่ยนักวิชาการอธิบายว่า หมายถึงพวกที่ชอบ นินทา ตำหนิ หรือว่าร้ายคนอื่น ลับหลังนะครับ
อ๋อ คือพูดตอนเขาไม่อยู่
ใช่ครับ ส่วนลูมาซะเนี่ยคือพวกที่ชอบเยาะเย้ย ถากถาง เย้ยหยันต่อหน้าเลย
อืม ก็คือทั้งลับหลังและต่อหน้าเลย เป็นพฤติกรรมทางวาจาที่เอ่อสร้างความเจ็บปวดให้คนอื่น
ถูกต้องครับ ถือเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากในทัศนะของอิสลาม
แล้วพอมาโองการที่สองก็พูดถึงพฤติกรรมอีกอย่างที่เกี่ยวข้องกัน ผู้ซึ่งสะสมทรัพย์สินและนับมันอยู่เสมอ อันเนี้ยภาพชัดเลยนะคะ แบบว่าหมกมุ่น
ชัดเจนเลยครับ ไม่ใช่แค่ว่ามีเงินมีทองนะ แต่คือการแบบสะสมมันแล้วก็นับอยู่นั่นแหละ นับแล้วนับอีก มันสะท้อนถึงความโลภความผูกพันอย่างเหนียวแน่นกับวัตถุ
การให้ค่ากับมันมากๆ
ครับ ให้ค่ามันจนเกินไป จนมันครอบงำความคิด
ซึ่งความหมกมุ่นแบบนี้มันก็นำไปสู่ความคิดผิดๆในโองการที่สามใช่ไหมคะ ที่ว่าเขาคิดว่าทรัพย์สินของเขาจะทำให้เขาคงอยู่ตลอดไป
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นความเข้าใจผิดที่เอ่ออันตรายมาก คือคิดว่าความร่ำรวยทางโลกเนี่ย มันจะซื้อความเป็นอมตะได้ หรือทำให้ตัวเองอยู่ค้ำฟ้าได้
ซึ่งจริงๆมันเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ
เป็นไปไม่ได้ครับ มันขัดกับความจริงของชีวิตเลย ทรัพย์สินเงินทองมันต่อรองกับความตายหรือความเปลี่ยนแปลงไม่ได้
แล้วโองการที่สี่ก็มาปฏิเสธความคิดนี้แบบชัดเจนเลยนะคะ ใช้คำว่าเปล่าเลยหรือกัลลา
ครับ กัลลานี่คือการปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงเลย แล้วก็บอกเลยว่าชะตากรรมจะเป็นยังไง คือแน่นอนเขาจะถูกโยนลงไปในอัลฮุตอมะ
อัลฮุตอมะ ชื่อนี้ฟังดูน่ากลัวนะคะ มันคืออะไรคะ
ครับ อัลฮุตอมะรากศัพท์มันมีความหมายว่าสิ่งที่บดขยี้ หรือสิ่งที่ทำลายให้แหลกลาน เป็นชื่อหนึ่งของไฟนรกครับ
โห บทขยี้
ครับ
ซึ่งโองการต่อๆไปก็จะอธิบายลักษณะเฉพาะของไฟนี้อีก
ใช่ค่ะ เห็นมีการถามก่อนด้วยนะครับ บอกว่า แล้วอะไรทำให้เจ้ารู้ได้ว่าอัลฮุตมะนั้นคืออะไร เหมือนเป็นการย้ำให้เห็นว่ามัน เอ่อ มันไม่ธรรมดา ใช่ครับ เป็นการตั้งคำถามเพื่อเน้นย้ำความน่าสะพรึงกลัว แล้วก็ตอบในโองการที่ หก เลยว่า
ว่ามันคือไฟของอัลลอฮ์ที่ถูกจุดให้ลุกโชน
ครับ การระบุว่าเป็นไฟของอัลลอฮ์นารุลลอฮ์เนี่ย มันชี้ให้เห็นว่านี่ไม่ใช่ไฟแบบที่เราเห็นกันทั่วไปบนโลกนี้นะ
อืม
แต่มันเป็นไฟที่มีลักษณะพิเศษตามที่พระเจ้าทรงประสงค์ และจุดที่น่ากลัวมากๆ คือลักษณะพิเศษในโองการถัดไป
โองการที่ เจ็ด ที่บอกว่าซึ่งมันจะลุกไหม้เข้าไปในหัวใจหรืออัลอัฟอีดะ
อัลอัฟอิดะทำไมต้องเจาะจงที่หัวใจด้วยล่ะคะ มันมันพิเศษยังไง
อันนี้เป็นประเด็นที่ลึกซึ้งมากครับ คือคำว่าหัวใจหรืออัลอัฟอีดะในบริบทนี้เนี่ย มันไม่ได้หมายถึงแค่ก้อนเนื้อในอกเรานะ
อ๋อไม่ใช่แค่อวัยวะ
ครับ แต่มันหมายถึงศูนย์กลางของความเป็นมนุษย์ แก่นของจิตวิญญาณ ความรู้สึกนึกคิด แรงจูงใจ ความตั้งใจ เจตนาต่างๆ ที่อยู่ข้างใน
ค่ะ การที่ไฟนี้มันลามไปถึงหัวใจได้ แสดงว่าการลงโทษเนี่ย มันทะลุทะลวงเข้าไปถึงต้นตอของปัญหาเลย
ต้นตอที่ว่าก็คือ
ก็คือสภาพจิตใจที่มันป่วยด้วยความโอหัง ความโลภ การดูถูกเหยียดหยามคนอื่น ความยึดติดในวัตถุ ซึ่งเป็นรากของพฤติกรรมไม่ดีที่พูดถึงตอนต้นนั่นแหละครับ ทั้งการนินทา ทั้งการสะสมทรัพย์
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นการลงโทษที่ไปถึงแก่นเลย ไม่ใช่แค่เผาผลาญร่างกายภายนอก แต่ไปถึงตัวตนข้างในเลย
ถูกต้องครับ มันเชื่อมโยงกันโดยตรง
แล้วสภาพการลงโทษมันเป็นยังไงต่อคะ โองการที่ แปด กับ เก้า ขยายความว่า
โองการที่ แปด บอกว่า แท้จริงมันจะถูกปิดคลุมอยู่เหนือพวกเขา มุสซอดะคำว่ามุสซอดะเนี่ย มันให้ภาพของการถูกปิดล้อม ถูกกักขัง ปิดตายทุกด้าน
เหมือนไม่มีทางออก
ครับ ไม่มีทางหนีรอดออกมาได้เลย แล้วโองการสุดท้ายโองการที่ เก้า ก็เสริมว่า ในสภาพที่มีเสาสูงชะลูด ฟีอาร์มรดินมูลมัดดาดา
เสาสูงชะลูด อันนี้หมายถึงอะไรคะ
ก็มีการตีความไปหลายแบบครับ บ้างก็ว่าหมายถึง เสาที่ใช้ตอกตรึงประตู หรือตอกย้ำความมั่นคงของการจองจำนั้น ให้มันแข็งแรงแน่นหนา
ค่ะ
บ้างก็ว่าอาจจะเป็นภาพของเปลวไฟที่มันพุ่งสูงขึ้นไป เหมือนเสาไฟขนาดใหญ่ บ่งบอกถึงความรุนแรง ความยิ่งใหญ่ และความครอบคลุมของการลงโทษนั้นครับ
สรุปแล้วทั้ง เก้า โองการนี้ก็คือเป็นคำเตือนที่เข้มข้นมากๆเลยนะคะ ต่อต้านพฤติกรรมที่ไปทำร้ายคนอื่นด้วยคำพูด แล้วก็การยึดติดในทรัพย์สินอย่างหน้ามืดตามัว และความเชื่อผิดๆว่าเงินทองจะทำให้เราอยู่ตลอดไปได้
ใช่ครับ เป็นการตักเตือนอย่างหนักแน่น และก็ชี้ให้เห็นถึงผลลัพธ์สุดท้ายที่น่าสะพรึงกลัว ก็คืออัลฮุตุมะ ไฟพิเศษของพระเจ้า ที่ไม่ใช่แค่เผาไหม้ร่างกายนะ แต่มันแทรกซึมเข้าไปเผาไหม้ถึงแก่นกลางของจิตใจ ซึ่งเป็นที่มาของความคิดและพฤติกรรมแย่ๆเหล่านั้น
อืม การที่ผลกรรมสุดท้ายมันไปเชื่อมโยงกับการเผาไหม้หัวใจ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของจิตวิญญาณนี่ก็น่าคิดต่อนะคะ มันอาจจะกำลังบอกเราว่า สภาวะภายในใจเราเองนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นความโลภความคิดร้าย การยึดติดต่างๆ
ครับ
มันมีผลโดยตรงกับปลายทางของเรา มากกว่าแค่สิ่งที่เราทำออกไปให้คนอื่นเห็นภายนอก เป็นประเด็นที่เออน่าจะเอาไปใคร่ครวญต่อได้ลึกซึ้งทีเดียวค่ะ